ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่ผมม่อนเรื่องของมาและมายคราฟเอาชีวิตรอด อี พี ที่สามนะครับ คลิปที่แล้วผมได้สร้าง สร้างทางขึ้นแล้ว ตรงนี้ทางขึ้น แล้วก็ลงได้เหมือนกัน ในคลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนตรงนี้เป็นบันไดนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปขุดหินมาเพิ่มก่อนนะครับ ก็ขอเวลาขุดหินสักพักหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ สร้างบันไดเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็ขยับ ตรงนี้ให้ยื่นมาอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปก็เอาประตูมาวาง ไม่ต้องสนใจหรอกครับว่าทำไมบันไดผมเยอะ แต่ที่จริงผมคราฟสโตนคัตเตอร์มาแล้วก็เอาหินไปเลย มันจะได้เยอะๆ กินอาหารก่อน ต่อไปก็คราฟประตูไปวางนะครับ ขึ้นไปเลย ไม่ต้องห่วงครับว่าจะตก มันมีที่กั้นไว้อยู่สูงสองบล็อก แต่ถ้ามีโอกาสตกก็ตอนเดินข้างๆนี่แหละครับ ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมค่อย ทำใหม่ แล้วนี่คือที่ที่ผมกดมาไว้นะครับ ตรงนี้มันเป็นผมจะทำเป็นห้องนะครับ เป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้เป็นห้อง กดแล้วก็วางไปเลย เรียบร้อยแล้วก็ย้ายของ ย้ายเตียง นึกกันนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ อ่ะ แล้วก็มาวางเลย ตรงนี้ที่ผมเหลือไว้เอาไว้วางเตียงอีกอันหนึ่ง เซฟไว้ แล้วห้องครัวผมจะเอาไว้ทางไหนดี ก่อนอื่นเก็บกล่องก่อนครับ ได้แล้วครับ แล้วก็มาวางเลยครับ ชึบชึบ วางเสร็จแล้ว แล้วก็เอาของที่เก็บไว้เก็บไว้เหมือนเดิม ต่อไปก็ อืม งั้นไม่ต้องทำห้องครัวแล้วกัน เดี๋ยวขุดเพิ่ม มันไม่ใช่ห้องครัวหรอกที่ผมจะทำ ที่จริงผมจะทำเป็นห้องเผาของ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขนให้พื้นพื้นที่มันเสมอกัน ขุดเข้าไป เรียบร้อยนะครับ งั้นวางตรงนี้เลยละกัน งั้นแยก งั้นแยกวันฝุ่นเลยละกัน เตาเผาธรรมดากับเตาเผาอาหารมึงนี่ ตรงนี้ก็จะทำเป็นเตาเผาแร่นะครับ ตรงนี้ก็วางเป็นโต๊ะครับ เอาโต๊ะครับมาครับโต๊ะครับ นี่เรียบร้อย เสร็จละ ต้องถ้าจะทำเตาเผาแร่ต้องมีเหล็กห้าก้อนก่อน แล้วต่อไปผมขอขุดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ นี่คือของที่ผมเก็บมานะครับผมจะเอามาเก็บ มีเดียว โอเค เรียบร้อย งั้นออกไปตัดไม้ก่อนละกัน ง่าย จะไม่ไปอีกแล้ว มีอะไรพอแลกกับด้ามความ ให้มอลอนแลกกับแมนกรู เป็นของ ป่าโกงกาง อันนี้ก็ถังใส่ อ่า แล้วก็ตัดไม้เลยละกัน ผมเจอหมาป่า สองตัว จริงๆผมเจอ สามนะครับแค่ เออตัวแรกมัน เออลื่นตายตรงนี้ ผมไม่ได้ทำนะมันลื่นเอง ไม่ได้ทำจริงๆนะ มันลื่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ปลูกขึ้นไปเลยครับ ไม่ต้องถาม ผมจะเวลาพี่ย้อมเป็นสีน้ำเงิน นี่ย้อมได้หนึ่ง ถ้าย้อมแบบนี้มันจะเร็วกว่า อ่ะ เรียบร้อย ครับ เตียง ครับ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันสำหรับคลิปหน้าบายครับ